สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ธรรมดาที่เกิดขึ้นในการประกวดร้องเพลง และเกิดขึ้นบนจอทีวีบนสื่อออนไลน์ของเมืองไทยนะครับ ถือว่าเป็น Talk of the Town สองปีรวดเลยทีเดียวนะครับ จากผู้เข้าแข่งขันในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม จากผู้เข้าแข่งขันในรายการ สู่การเป็นนักร้องลูกทุ่งแท้ๆ ในวงการลูกทุ่งภาคกลาง คนรุ่นใหม่ถึงสองคนเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นไรอันกาดบัณฑิต แชมป์สองร้อยสมัย คนแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้องลีโออาทิตย์แชมป์สองร้อยสมัย คนที่สองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองหนุ่มได้เข้ามาสู่การเปลี่ยนแปลงลูกทุ่งให้ฟื้นชีพ ให้เป็นที่นิยมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ หนุ่มไรอันกาดบัณฑิต ได้ฉายาเงาเสียง ยอดรักสลักใจ จากการครองตำแหน่งแชมป์ยาวนานมากถึงสองร้อยสมัย ก่อนจะสละแชมป์ให้โอกาสคนอื่น และได้เงินรางวัลในรายการมากถึง ห้าล้านสี่แสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ น้ำใจจากหนุ่มคนนี้ ในระหว่างการแข่งขันได้บริจาคเงินช่วยเหลือ ผู้เข้าแข่งขัน รวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนหกพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ พร้อมกับยกตำแหน่งให้เป็นลูกชายแห่งชาติในรายการคนแรก และมี เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ตามไปให้กำลังใจมาลัยล้นคอทุกเวทีเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และอีกคน น้องลีโออาทิตย์โสดา ฉายาเงาเสียงสันติดวงสว่าง เด็กหนุ่มอายุ สิบเจ็ด ปี จากผู้เข้าแข่งขันในรายการ หวังจะนำเงินไปไถ่ที่นาให้กับแม่ สองแสน บาท สู่การครองแชมป์อันยาวนานในรายการ เป็นหนุ่มลูกทุ่งคลื่นลูกใหม่มาแรง ครองตำแหน่งแชมป์ถึง สองร้อย สมัย ก่อนที่จะขอยุติแชมป์ด้วยเช่นกันนะครับ ได้เงินสะสมในรายการมากถึง ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ จบด้วยเลขสวยมากเลยทีเดียว พร้อมกับบริจาคให้ผู้ท้าฝันจำนวนเงิน เก้าแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยสอง บาทนะครับ โดยมีหนุ่มไรอันเป็นไอดอล ในเส้นทางของการเป็นแชมป์ของสองหนุ่ม ต้องหมั่นฝึกฝน ฝึกซ้อมร้องเพลง ในระหว่างการแข่งขันถึง สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย เพลงเลยทีเดียวนะครับ กว่าจะเห็นความสำเร็จของสองหนุ่มมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ จากผู้เข้าแข่งขันในรายการสู่การเป็นศิลปินเต็มตัวในสังกัดค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด และมีซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเอง มีแฟนคลับ เอฟ ซี ตามไปให้กำลังใจและติดตามรับชมมากมาย และเป็นที่น่าจับตามองว่า รายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเกิดปรากฏการณ์แชมป์สองร้อยสมัยคนใหม่เข้ามาสู่วงการเพลงลูกทุ่งอีกคนหรือไม่ ติดตามชมกันต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ